แววเอ่ย บ่เคยลาเดละน้อง ละมวนสถาพี่น้องมาแซ่ซองหวางอ่อน ละน้ำละไม่ตั้งท่าจอมให้เชียร์ต่อ บ่ลืมลง ทางนุ่มโจยังดำลงคอยส่งเสริมนอเติมแต่ง หลักนี้ยายแหลงมาช่วย หลายคนร้อง ประกาศซื้อเดลันออง ละส่วนตัวผมนี่ก็คือ หมออาทิตย์เด้อแม่ป่าให้สูง เจ้า แม่นซอยเชียโอ้ย เดนอ โอ้ยละนา ท้าวสามนคือนามข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ ปกครองเมืองตุ่มไผ่ฝ่าโทลากวาดี มณฑานององค์เอกมเหสีนนครสามนกวาสุขเจริญยิ่งข้าพเจ้าเองคือท้าวสามนได้ปกครองเมืองสามนมาก่อนหลายป่าหลายปีประชาชนในอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
เสด็จพี่เพคะมนทาขอถวายบังคมเพคะ
คนสุขจะมีแก่เจ้าน้องมณฑาเอ้ย
เพคะ
น้องมณฑาเมื่อในพี่มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมากแน่นอนถึงสหายเหยเกหักเดินทางมาจากเมืองยศวิมลมาเยี่ยมมายามแม่น้องมานี่แหม่
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์
ความสุขที่มีแก่โมเจ้า
หม่อมฉันมีความรู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างมากที่ได้มาเชื่อมสัมพันธไมตรีเมืองของพระองค์
อืม
บอกคิดว่าเมืองของพระองค์สิหงเฮืองเหลืองเหลื่อมขนาดนี้
ถ้าไฟร้ายก็ดีเหลื่อมก็ดี
พระองค์
อันไหนล่ะ
บ้านของหม่อมฉัน บ่ท่านพัฒนาปานใด
เอา
แต่ว่าอาหารการกินพออึดบ่หวานเพราะว่ามีปุ๋ยดี
ปุยอย่างไร
ปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณ
โอ้
เมื่อนี้ให้เหสีแบกมาอยู่สามศอกพระเจ้าค่ะ
เอาคือเสียเหสีแบก
ให้มเหสีแบกมา โอ้โธ่
เพราะว่าเหสีนี่สันใหญ่ซะเหลือเกิน
เขาว่าโบราณว่าคนใดเสียงไงคนนั้นไง
เหสี
นี่บอกว่า
เหสี
แม่
เอาเราเนาะ
บ้านเมืองเขาเป็นอย่างน้อง
บ้านเมืองของเฮาตอนนี้ เตรียมอำมาตย์เสนาน่ะแช่เครื่องเย็นไว้แล้วเพคะ
อืมอันไหนล่ะน้อง
สมโอที่จังไหนล่ะเพคะพระองค์
สองโอที
เออ
ชีวิตโอเลยเป็นพระองค์
แม่นแล้วเพคะ
ถูกต้อง
กินแล้วมันเป็นจังไรพระองค์
สรรพคุณของมันนี่กินเข้าไปแล้วปุ๊บต้องการดื้อๆกดเดียวได้กันเลย
ดื้อดื้อดื้อนั่นเป็นพระองค์
ถูกต้อง
ขอถวายบังคมเพคะ
โอ้ยให้กูบอกก่อนนะอีปอบมึง
ผู้ใหญ่ผู้ใดพระเจ้าเฝ้าแป๊บหนึ่งเฝ้าหลายตัวหน่อย สบายไปทั่วที
เมื่อกี้น้องยุ่ง
ถวายบังคมเปคะ
นี่
ได้ยินข่าวว่าปุยนี่ใส่หยังกะงามมันว่าเปคะ
ถูกต้องแล้ว
อ่า
ม่อมฉันเลยเฝ้าขึ้นมาใส่สุดพระท่านแล้วม่อมฉันขอจักสิบถุงกระสอบได้เปคะ
เสียเป็นอย่างหลับปุกลุก
ที่ไปใส่อีสุดแดงๆนั่นเปคะมันคือผู้หายแบบเปคะ
ปุกลุกถ้าอีสุดแดงๆน่ะใส่เป็นเหมือนสิบรถ รถสิบล้อกับบ่เศร้างามดอก
นี่
เออ
โอ้ยจะเป็นผู้หาย
ว้า โอ้ยเนาะ
อ้าว อันมันมีของหลุยมันเนี่ยอันไหนล่ะ
พระองค์ ดืดๆบ่ท่านแล้วเด้
เอ๊ะ
สัมพ่อสัมพ่อ
เป็นหยังล่ะ
อาจารย์เตยมุกกองบ่อยู่หกโมงจักเถื่อ
เออก็ย้อนกินโสโมที่นี่แล้ว
กินสมโอที่นี่เอง ฝากบอกเลยเด้อ
ฝากบอกได้เลย
ให้อาจารย์ทินกินแน่อย่าเหงาหลาย
เอ อ เอาละเข้าไปกินโสโมที่กันปะ
ไปเอาฝากไปเถอะ
เต้ยที่บัดนี้
เต้ยแน่เจ้า มาจากไหน
บาสลุกลุกขอขอถุงให้บ่าวเอกหน่อยถุงถุงถุง
จ้า เอาไปเลย
ลาว่า โอ้น้อง ขันบุญมีพลาอยู่บุญสู้ พอชาติใหม่ ได้ใจเอ่ย ชาติหักบ่ได้ น้องนอนให้ของน้ำตา ชาติเดียวแต่ดินและฟ้าเพิ่นสิโปรดสงสาร สิคอยไปนั้น ถึงสิเบิดความหวังสร้างมันสิอดกลั้น แม่อายฝันเต็มที่มีจนเพิ่นเว้าใส่เพิ่นรังเกียรติลูกสะใภ้จนให้จังอีนาง ชาติหน้ามีฟางจังเป็นผู้ดอกเทียมสอง ตระกูลมีเงินทองเพิ่นเบื่อจน น้อง ได้ เอาลูกขึ้นมาฟอดน้ำกันค่ะ
ผู้ใดปรบมือถึงเลขเด้อมือเด้อ
ผู้ใดตบแห้งถึงสามโตตรงจ้า
พี่พี่ ขอเสียงคนอีสานดังๆเลยนะ สุดยอด
คนจนเอ่ยคุณไม่เคยชมชื่นต้องตรมคมคืนสู้กับความรักใจจะปวดรวดร้าวเพียงใดถึงทนไม่ไหวก็ต้องไว้ทนเอาจำพรากจากกันจากพี่นางเพราะจนเงินขาดสนต้องมาวนทนเหงา มาวางเคียงข้างที่เราสงสัยคนเก่าเราไม่ได้มามาวังเราหน้ากันมีจริงของพี่หวังเราหน้ากันมีจริงของพี่กันมีจริงชาติหน้าขอได้พบมันเพราะบันเดี๋ยวมีมีกบตัวว่ามีเงินทองมั่งมีใด
พี่พี่ พี่
ใจเจ็บช้ำมันไความมองไม่อย่าถามถึงมันไม่ได้เคียงคู่กันชาตินี้นั้นชาติหน้ายังหวังวอนฟ้าที่มีพรหมชาติหน้าสุขสมนิรันดร์น้องรักเป็นฟ้าเป็นฟางสุขมันดังสวรรค์วิมานใจหดหูอยู่กับโชคชะตา เป็นดอกหญ้าชาวฟ้าเผาพลานในชาตินี้ไม่มีวันเบิกบานคนนี้ทั้งหมดก็ทานจงแผ่ไพศาลให้ได้พบกันวันเป็นเดือนปีเดือนกันทีมันเป็นเดือนปีเดือนกันทีชาตินี้แต่งกูแผ่เพราะพอได้ดังหวังชาติสังขันมาไม่จริงได้ร้อนลิงน้ำเพียงคุณกองเอียงเคียงอายกองเอียงเคียงอาย ขอบคุณหลายๆสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะ
ส่งต่ออาทิตย์ศรีอุทัย
เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าเรียบร้อยส่งรถเข้าเรียบร้อยหนีแม่อีน้อยมานั่งฟังลำ
พี่พี่
แท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คนใหม่หากินลังพวงมาลัยหากินลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทางขอทางว่างขอมีถังเส้นใจขอทางว่างขอมีถังเส้นใจกับคุณนายอย่าเอินเงินใส่แต่มีพวกแท็กซี่ขับขี่จนยันผู้โดยสารเป็นนายไปผมไปแรงแท่งหน่อยก็ลาค่าผมส่งกระตกลงพอได้ก็ไปขึ้นรถเองขับรถเลนแต่เว้นตรงเจสันก็บริการไปแม่แต่คนยังเดียวให้เขาขึ้นพวงพื้นเจยังไงมันผิวมันเว้าขังแหลนขังลงท่านคนคงหัวเว้นไงไฟแรงออกเราแห้งคนรวยผู้โดยสารเฮามั่งก็ใส่กว่าเดียวใต้ภาษีชีกับแท็กซี่บ่มีได้พักเสาถ้าเจ้าก็ยังไม่ได้วันนี้ถ้าเจ้ายังไม่ได้ แท็กซี่แท็กซี่ใบเหลืองขาดเงินขาดเครื่องฝืดเครื่องใบเหลืองก็ได้แต่คนผ่านจอดกันเป็นแถวแถวจอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คนเก่าพ่อเราให้ผมสักต่อพ่อเราให้ผมสักต่อผมจะได้ออกรถไปหาเงินเดินหน้าตะมองสองแถวน้องแก้วเลยมาเรียกแท็กซี่
พี่พี่
รถบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเบียร์กับเราที่เราปิดนิดหน่อยเบียร์กับเราที่เราปิดนิดหน่อยเอารถไฟจะไปพ่อได้ขนาดมันขึ้นสุบานนักอ่านหนังสือพิมพ์เต็มสะถึงมันแห้งข้าเสาแพ้ขอให้มองดูไปหลังรถสี่เขาคันที่เมารถหน่อยแห้งหน่อยวันนี้รถแท็กซี่คันไม่แต่แพ้กับว่าตะคุณพอใจสิแลนไม่หรือซาปันท่าได้ไว้ดินที่นมรับรองคุณต้องคันคันขึ้นรถผม เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำขับรถเข้าเรียบร้อยขับรถเข้าเรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำมามาที่คนขับแท็กซี่วัดกรุงทรงสันขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแล้วมาร้องรำในหน้าตาชื่นบานบ้านเราจะเช่าถึงข่าวเราจะซื้อแต่ก็ถือว่าอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำราญในสวนเสหาหาเพื่อนไม้กินกันหน่อยมีแห้งต่อสู้กันเราจะมีพวกแท็กซี่น้องเฮมาว่าโอ้ยมันเดินเส้นเต่าขึ้นมานอนบ้านเต่าขึ้นมานอนบ้าน